สวัสดีครับทุกคน ผมนิกจากช่อง Water Stay นะ วันนี้เราจะมาสอนที่ผ่าน obby level 1,000 ของน้องพิซซ่านะครับ โอเค ด่านแรกให้เราอ้อมมาทางนี้นะครับจากนั้นเราก็กระโดดข้ามกำแพงเลยไปครับมาถึงกำแพงตรงนี้จะมีกำแพงลาวาอยู่ให้เรากระโดดอ้อมไปนะครับ แล้วก็จะผ่านฉันให้เรากระโดดแล้วเราก็รีบกระโดดมาเข้า checkpoint นี้ ตรงนี้จะมีแพลตฟอร์มมารองรับอยู่นะครับให้เรากระโดดไปแล้วเข้า checkpoint ได้เลย จากนั้นตรงนี้เราก็รอให้มันมา แล้วเราก็ขึ้นไป และเราก็ทำการกระโดดลงมาตรงนี้ แล้วก็ warp around ไปหนึ่ง step แล้วเราก็กระโดดเหยียบลาวาสีแดงตรงนี้ แล้วก็เข้าจุด save ต่อไปได้เลย ต่อไปเราเดินมาตรงนี้ จากนั้นเราก็กระโดดข้ามลาวาสองอัน ตรงนี้ให้เราอ้อม แล้วเราก็กระโดด กระโดด แล้วก็มาทางนี้ แล้วเราเข้า checkpoint แล้วเราก็กระโดดไปทางปกติได้เลยจากนั้นให้เราเดินมาทางนี้เราก็จะถูก warp ไปที่ด่านต่อไป จากนั้นเราก็ warp around อีกรอบแล้วตามด้วย wall hop ตรงนี้เราต้องตั้งสติแล้วค่อยๆกระโดดไปอย่างระมัดระวังเราก็จะผ่านฉันให้เรากระโดดมานี้อ้อมมาทางนี้ กระโดดนี้มันจะมีลาวาให้เรากระโดดข้าม แล้วก็กระโดดอ้อมมาทางนี้ มาทางนี้แล้วกระโดดอ้อมไปเข้า checkpoint แล้วก็จะผ่านแล้ว GG